มาครับคุณกิ๊ฟครับกับเพลงรักเพลงหลอนเนี่ยเรื่องราวเนี่ยเป็นยังไงครับผมเชิญเลยฮะ
ครับ
ครับ
คือเรื่องราวเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวของพี่คนหนึ่งที่เขาฝากผมมาเล่า
อ่าครับ
คือพี่คนนี้ครับ ผมจะให้นามสมมติว่าเป็นพี่เต้ยนะครับ ฮัลโหลครับ
อ่าฮะฟังอยู่ครับคุณกิ๊ฟพี่เต้ยครับผมครับ
ครับ ครับ ก็คือเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของพี่เต้ยครับ ก็คือ อ่า พี่เต้ยเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์นี้ครับ
ครับผม
เรื่องราวนี้ผ่านไปไม่นานครับ เพิ่งปีสองปี น่าจะไม่เกินนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดจำไม่ผิด
เออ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 
ก็คือเรื่องราวเรื่องนี้อะครับ พี่เต้ยเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ครับ ส่วนคนที่เป็นเรื่องหลักๆจริงๆครับ
ครับ
จะเป็นพี่ออฟ คือเมื่อตอนเช้าวันหนึ่งครับ พี่เต้ยก็กำลังจะทำงานอยู่ ทีเนี้ยมันมีโทรศัพท์เบอร์หนึ่งครับ โทรเข้ามา ซึ่งตอนที่พี่เต้ยจับขึ้นมาดูครับ คนที่โทรเข้ามาครับ คือพี่ออฟ แกก็ด้วยความที่สงสัยว่า เอ๊ะ ไอ้นี่มันไม่ทำงาน หรือว่ายังไง มันทำไมมันโทรมาถี่จังเลย
อืมอืมครับ
พี่เต้ยอะครับ ก็เลยรับสาย พอพี่เต้ยรับสายทีนี้ครับ ปลายสายอ่ะ มันพูดไม่เป็นภาษาเลย อย่าพูดประมาณแบบว่า ฮัลโหล ไอ้เต้ย มึง มึงมาหากูหน่อย กูอยู่ตรงนี้ แล้วก็ร้องไห้ออกมา
เออเออ
อันนี้ทางพี่เต้ยก็ เฮ้ย มึงเป็นอะไรเนี่ย มึงใจเย็นก่อน มึงเล่าให้กูฟังก่อน มึงเป็นอะไร มึงมาหากูก่อนด่วนเลย
เออ
ด่วนเลย กูอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
ครับ
พี่เต้ยก็ เอ้ย มันเป็นอะไรวะ แต่ด้วยความที่เพื่อนนะครับ มัน มันพูดแปลกๆ แล้วมันก็ร้องไห้ ทีนี้ อ่า พี่เต้ยอะครับ ก็เลยขับรถไปตามที่พี่ออฟบอกว่าพี่ออฟอยู่ตรงไหน
อืมครับ
พอไปถึงอะครับ สิ่งที่เห็นคือคนมุงกันเต็มไปหมดเลย แล้วสิ่งที่เจออะครับ ก็มีรถมูลนิธิ แล้วก็เห็นเป็นรถเก๋งคันสีขาวครับ
อืม
ชนท้ายรถสิบล้ออย่างจัง หน้ารถนะครับ ยุบเข้ามาเลย
เออเออครับ
ทีนี้ครับ แกก็เดินเข้าไป แกพยายามที่จะโทรหา แต่ก็โทรไม่ติด แกก็เดินเดินผ่าฝูงฝูงชนครับเข้าไป
อืม
สิ่งที่เห็นนะครับ คือมันเป็นร่างร่างหนึ่งที่ อ่า เอาผ้าขาวครับ ปิดเอาไว้อยู่ แล้วมี อ่า พี่ออฟอะครับ นั่งร้องไห้อยู่ ทีนี้ด้วยความที่สงสัยครับ พี่เต้ยก็เดินเข้าไปแล้วพูดว่า เฮ้ย พี่ออฟ มึงเป็นอะไรวะ แล้ว
อืม
ใครนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ มึงอย่าบอกนะว่า มึงขับรถชนคนตายอ่ะ
ครับ
หรือว่ามึง มึง มึงไปชนอะไรยังไง
เออเออ
ทีเนี้ยครับ เหมือนกับพี่ออฟก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วร้องไห้ แล้วก็พูดกับพี่เต้ยว่า กูไม่ได้เป็นคนขับ แต่กูอ่ะ มาถึงได้สักพักนี่เอง กูพูดตรงๆเลยนะเว้ยตอนนี้กูก็ช็อกอยู่ไม่รู้ว่ามันเป็นมายังไงมึงไปดูเอาเองเถอะ
อืม
พี่เต้ยก็อะไรวะแกก็เลยเดินเข้าไปครับแล้วก็บอกว่าผมเป็นผมเป็นญาติครับผมขอดูดูศพหน่อยได้ไหม
อา อา
ทางเจ้าหน้าที่ครับก็เลยเปิดผ้าให้ดูนิดหนึ่งคือให้ดูแค่ช่วงหน้า สิ่งที่เห็นครับสิ่งที่เห็นน่ะมันคือ พี่ก้อย
อ้าว
พี่ก้อยเนี่ยเป็นแฟนของพี่ออฟ แค่นั้นนะครับพี่เต้ยรู้เลยว่าคนที่เสียคือแฟนของเพื่อนตัวเอง
เออ
คราวนี้ครับพี่พี่เต้ยก็เลยเดินกลับมาแล้วก็ถามว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยแกก็ตกใจนะ
ครับ
เหมือนกับพี่ออฟได้สติพี่ออฟก็พูดว่า แกได้รับโทรศัพท์จากเบอร์ของพี่ก้อยพี่ก้อยเอง แต่คนที่โทรมาไม่ใช่พี่ก้อยเป็นเจ้าหน้าที่ บอกว่า อ่าผู้หญิงคนเนี้ย ขับรถประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต แล้วเบอร์ที่โทรออกล่าสุดเนี่ยคือเบอร์นี้ผมก็เลยติดต่อมา
อืมครับ
ดูจากลักษณะรูปการแล้ว อ่าพี่ก้อยน่าจะขับรถแล้วไปชนกับท้ายรถสิบล้อครับ ทีเนี้ยครับด้วยความที่ พี่ออฟอะครับช็อกแล้วก็ร้องไห้อยู่ คราวนี้เอาจะทำยังไงดีจะปลอบใจเพื่อนยังไงดีก็เลยพยายามเรียกสติเพื่อนครับ พอได้สติก็นำร่างของพี่ก้อยเนี่ยไปที่โรงพยาบาล
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องเอามาทำพิธีบำเพ็ญกุศลตามอ่าประเพณีครับ พอเหมือนกับ ถึงวันที่ต้องฌาปนกิจนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็หลังจากงานศพนะครับก็ผ่านไป
อือฮึ
คือพี่ออฟครับจะมีอาการเขาเรียกว่าเหมือนจะเป็นแพนิคครับ คือเป็นคนที่เก็บตัว
ครับ
ไม่ค่อยจะได้ไปสนใจใครไม่ออกไปหาใครได้แล้วก็ไม่ไปทำงานด้วย จะหมกตัวอยู่แต่ในบ้านนะครับ พอหมกตัวอยู่แต่ในบ้านอย่างเงี้ยด้วยความที่พี่เต้ยครับเป็นห่วง เป็นห่วงว่าเพื่อนตัวเองเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะทำไมติดต่อก็ไม่ค่อยจะได้โทรไปก็มีแต่พูดว่าอืมอืมมึงมีเรื่องแค่นี้ใช่ไหมแล้วก็วางสายไป
อืม อาๆครับ
ทีนี้ครับด้วยความที่เป็นห่วงเพื่อนก็เลยโทรไป ทางพี่ออฟก็รับสาย พอรับสายเสร็จครับพี่เต้ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยเย็นเนี้ยเดี๋ยวกูไปฉลองบ้านมึงนะ เดี๋ยวกูเลี้ยงเองเดี๋ยวกูออกเองเครื่องดื่มอ่ะ
อือฮึ
แล้วก็ เดี๋ยวมึงลอง ลองแบบว่าโทรชวนไอ้แดนหน่อยดิ พี่แดนเนี่ยก็เป็นเป็นเพื่อนเพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับในกลุ่มของพี่เต้ยนั่นแหละ มึงลองโทรชวนไอ้แดนหน่อย
อะฮะ
แล้วคราวนี้พี่ออฟบอกว่ามึงโทรเลยมึงอยากจะมาเข้ามาหน้าบ้านกูไม่ได้ล็อกถ้าเกิดมึงเข้ามาแล้วมึงก็กดกริ่งไปแล้วกัน เดี๋ยวกูจะนั่งรอ พี่เต้ยก็อ่ะโอเคมึงอย่าเครียดนะเพื่อนเดี๋ยวตอนเย็นกูไปหา พอถึงตอนเย็นนะครับ พี่เต้ยเนี่ยก็ขับรถออกมาก็เลยโทรหาพี่แดนครับ พอโทรหาพี่แดนเนี่ยพี่แดนก็รับสายแล้วก็บอกว่าเออได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นกูไปไปบ้านใครก็เลยบอกว่าไปบ้านของพี่ออฟ
อืม
แล้วซึ่งด้วยพี่แดนนะครับเป็นเด็กที่ไปเรียนที่ต่างประเทศครับ พี่แดนเขาจะมีเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศนี่เยอะมาก ตอนนั้นที่พี่เต้ยโทรไปเนี่ยพี่แดนบอกว่าพอดีเลยเพื่อนน่ะจากต่างประเทศอ่ะมาหาที่ที่ประเทศไทย
อือฮึ
แล้วเขาเหมือนกับมาพักอยู่ด้วยเดี๋ยวจะพาเขาเนี่ยไปเที่ยวไปสังสรรค์ด้วยกันเลยครับ ซึ่งเพื่อนของพี่แดนที่อยู่ต่างประเทศนะครับชื่อว่าเจฟนะครับ ทีนี้นะครับก็ทางพี่เต้ยครับก็มาถึงที่หน้าบ้านของพี่ออฟ พอมาถึงเนี่ยครับก็เหมือนกับ กดกริ่งเรียกนะครับสักพักหนึ่งพี่ออฟก็เดินออกมา ทางพี่เต้ยแล้วก็เดินเข้าไปครับแล้วก็เอาเครื่องดื่มเอากับแก้มอะไรมาวาง
อือฮึ
พี่ออฟก็นั่งอยู่โต๊ะม้าหินอ่อนอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับก็บอกว่าเออถ้าเกิดมึงอยากจะทำอะไรมึงอยากจะเข้าไปเอาอะไรเนี่ยมึงก็ไปเอาเลย
อืม ครับ
เดี๋ยวกูนั่งอยู่ตรงนี้แหละ
อะฮะ
มึงจะทำอะไรมึงก็เข้าไปเอาเลยนะพวกจานชามพวกแก้วก็อยู่ข้างหลังเลย พี่เต้ยก็เออไอ้นี่มัน คือมันก็ผ่านไปแล้วเข้าใจว่ามันทำใจยากแต่ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ พี่เต้ยก็เลยเดินเข้าไปเอาจานไปเอาแก้วครับเรียบร้อยก็กลับมา แล้วก็มาจัดจานก็เทเครื่องดื่มให้กับพี่ออฟก็ยื่นให้ครับ พี่ออฟครับแกก็ จับมาแล้วแกก็ยกกินแล้วแกก็ตั้งเอาไว้
อะฮะ
แล้วโทรศัพท์ของแกครับ
ครับ
แกก็ดูรูปแฟนของแก แล้วก็เปิดเอ่อแล้วก็เปิดครับเปิดเพลงหนึ่งซ้ำไปซ้ำมา เปิดซ้ำอยู่อย่างนั้นนะครับ ด้วยความที่สงสัยเนี่ย ด้วยความที่สงสัยพี่เต้ยก็เลยถามกันว่าเฮ้ยไอ้ออฟ มึงเปิดเพลงเดียวเนี่ยเปิดซ้ำไปซ้ำมาอย่างเงี้ยมึงไม่เบื่อหรอ มึงเปิดอะไรเปิดซ้ำไปซ้ำมาขนาดนี้เนี่ย พี่ออฟบอกครับก้มหน้าร้องไห้ แล้วก็พูดว่า มึงรู้ไหม
อืม
เพลงเนี้ย เป็นเพลงที่ แฟนกู ชอบมากเลย
ครับ
แล้วเพลงเนี้ย เป็นเพลงที่แฟนกูเนี่ย ร้องให้กูฟังตลอดก่อนที่เขาจะออกไปทำงาน ซึ่งผมต้องขอเท้าความนิดนึงนะครับว่า
อืม
แฟนของพี่ออฟเนี่ยครับเป็นนักร้องกลางคืนนะครับ
อืมครับ
คือเขาจะรับงานร้องเพลงตอนกลางคืน แล้วก็เลิกงานประมาณตีหนึ่งตีสองก็จะกลับมาห้องอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทีนี้ด้วยความที่เพลงเพลงนี้แหละครับเป็นเพลงที่พี่อ่าแฟนของพี่ออฟเนี่ยชอบมาก จะร้องให้ฟังอยู่ตลอดแล้วก็จะเหมือนกับมากอดข้างหลังพี่ออฟแล้วก็จะพูดว่าเป็นไงตัวเองเพลงนี้เขาร้องเพราะไหม ทางพี่ออฟก็จะพูดว่าเพราะมากเลยเพลงเนี้ยเธอร้องเพราะมากเลยนะ
อืม
แกก็เลยเปิดเพลงเนี้ยครับซ้ำไปซ้ำมาอยู่เนี้ยครับ ซึ่งเพลงเพลงเนี้ยครับมันก็จะร้องประมาณว่า ก็มันบ่ทันเศร้าหา เจ้ากายใจ ร้าย หลา
อา
ย
ประมาณนี้แล้วกันครับผม
จะร้องประมาณนี้
อะฮะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ครับพอพอพอเปิดไปเปิดมาซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างเงี้ยครับ
อะฮะ
พี่พี่เต้ยเนี่ยก็เข้าใจแล้วก็เลยว่าเฮ้ยเพื่อนไม่เป็นไรนะ มึงอย่าไปคิดมาก มามายกยกยกกับกูดีกว่า
อะฮะ
ก็เลยเหมือนกับแย่งโทรศัพท์จากมือเพื่อนไปแล้วก็ให้ชนแก้วกับเพื่อน
ครับ
พี่ออฟก็ยังนั่งก้มๆหน้านิ่งๆอยู่ สักพักหนึ่งเนี่ย ทางพี่แดนเนี่ยก็ขับรถมาจอดที่หน้าบ้าน ลงมาพร้อมกับเพื่อนที่ชื่อว่าเจฟนี่แหละครับ
อืมๆ
เดินลงมาแล้วก็เหมือนกับเฮ้ยเพื่อน ว่าไงเป็นไงวะก็เหมือนทักทายกัน ทีนี้ก็ทางพี่แดนเนี่ยก็เลยแนะนำให้กับพี่เต้ยและก็พี่ออฟรู้จักว่าผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนเขานะอยู่ต่างประเทศ
อืม อือฮึ ครับ
ชื่อว่าเจฟ ทีนี้ก็ทั้งทั้งสี่คนครับก็นั่งก็นั่งกินดื่มกัน ก็พูดคุยกันเฮฮากันนะครับแต่พี่ออฟเนี่ยนั่งก้มหน้าอยู่ เหมือนกับไม่ enjoy กับเพื่อนเลย
อะฮะ
ทีนี้สักพักหนึ่งครับ พี่เต้ยก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูปวดท้องฉี่ป่ะเดี๋ยวมา
ครับ
ก็เลยเดินเข้าไปในบ้านของพี่ออฟครับเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำตอนที่แกเดินไปครับไปถึงห้องน้ำอยู่ที่หลังบ้านแกกำลังจะเปิดประตูเข้าไป
อืมๆ
พอเปิดประตูปุ๊บ สิ่งที่เห็นในห้องน้ำมันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งเหมือนกับกอดเข่าอยู่ที่ในห้องน้ำแกก็ตกใจว่าเฮ้ย
อืม
ใครวะแกก็เลยปิดประตูไว้ก่อน สักพักหนึ่งแกก็เปิดปุ๊บออกมาไอ้ผู้หญิงคนนั้นนะครับหน้ามันฟึบเข้ามาใกล้ๆหน้าแก ตอนจังหวะที่แกเปิด แล้วผู้หญิงคนนั้นก็พูดว่า พี่เห็นหนูใช่ไหม พี่ พี่เห็นหนูใช่ไหมใช่พี่เห็นหนูจริงๆด้วย
อา
พี่พี่เห็นหนูใช่ไหม แต่พี่เต้ยครับก็เหมือนทำเหมือนไม่เห็นแล้วพูดว่า โอ้ยตกใจหมดนึกว่าอะไร
ครับ
ที่แท้ก็ฝักบัวก็เปิดประตูเข้าไปครับแล้วไปยืนฉี่ พอแกทำธุระเสร็จแกก็ปิดประตู แต่เสียงเสียงนั้นแล้วก็ร่างร่างนั้นนะครับมันเดินตามแกมาแล้วมันพูดว่าพี่เห็นหนูใช่ไหมพี่ พี่พี่เห็นหนูใช่ไหมพี่บอกเธอสิว่าพี่เห็นหนู
อืม ครับ
แต่พี่เต้ยครับก็ทำตัวเฉยๆไม่เหมือนไม่ได้ยินแล้วเดินไปนั่งที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้าน
อืม
พอไปนั่งแกก็นั่งลงก้มหน้าแกจับแก้วขึ้นมาครับมือแกสั่นอย่างนี้เลย พอมือสั่นแกพยายามที่จะยกขึ้น แล้วทีนี้พี่แดงก็เลยพูดว่าเฮ้ย มึงเป็นไรวะ มึงอย่าบอกนะเอาอีกแล้วนะมึง พอกินพอดื่มทีไรเนี่ยมึงเป็นคนมีเซนส์ขึ้นมาทันที คือทุกคนในกลุ่มครับจะรู้ว่าพี่เต้ยเนี่ย เวลาที่ดื่มเวลาที่กินเนี่ยจะชอบพูดว่าเฮ้ยกูเห็นไอเนี่ยกูเห็นแบบนี้แบบนั้นอย่างเงี้ยครับ
อืม ๆ ครับ
มันก็เลยกลายเป็นเพื่อนในกลุ่มอ่ะคิดว่าพี่พี่เต้ยอ่ะคงแบบเหมือนกับ เป็นคนที่แบบกินแล้วแบบเพ้อแล้วพูดโกหกอะไรแบบนี้ครับ
อา ๆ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  เพ้อเจ้อประมาณนั้น
พี่เต้ยก็เลยว่า
พอเมา อะไรงี้เหรอ?
ใช่ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับพี่แดนเนี่ยก็เลยพูดขึ้นว่ามึงเอาอีกแล้วนะ พอมึงกินมึงดื่มเนี่ยมึงเริ่มมีอาการมึงเห็นอะไรอีกมึงบอกกูมาดิ ทีเนี้ยพี่เต้ยบอกว่า เออกูไม่เห็นอะไรไม่ได้เป็นอะไร
ครับ
มึงบอกกูมามึงเห็นอะไร ถ้ามึงไม่บอกกูนะ กูไม่คุยกับมึงนะ
อืม
พี่เต้ยบอกว่าถ้ากูบอกมึงเชื่อกูไหมล่ะ
ครับ
แล้วคราวนี้ครับพี่แดนก็เลยว่ามึงบอกมาดิมึงเห็นอะไร พี่เต้ยก็เลยพูดกันว่า กูเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนเนี้ย กูว่าน่าจะเป็น กำลังพูดให้มันจบข้อความ แต่จู่ๆครับที่พี่เต้ยพูดว่ากูว่าน่าจะเป็นไฟมันดับพึบลง พอไฟดับปุ๊บเนี่ยมันมีเสียงแหลมๆของเสียงผู้หญิงตะโกนร้องบอกว่าอย่าพูด มันตะโกนมันตะโกนจี๊ดร้องแบบนี้ออกมา
อืมครับ
ซึ่ง พี่ซึ่งพี่แดน แล้วก็ พี่เต้ยพร้อมกับเจฟเนี่ยได้ยิน
อืม
แต่เหมือนพี่ออฟเนี่ยยังนั่งก้มหน้าเฉยๆไม่ได้ไม่ได้พูดอะไร
ครับ
ทางพี่แดนแล้วก็พี่เต้ยเนี่ยหันหน้ามามองกัน แล้วพี่แดนก็บอกว่าเฮ้ย มึงได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้ พี่เต้ยก็พยักหน้า แล้วเจฟเหมือนก็ทำหน้างงๆครับเพราะว่าเจฟเนี่ยพูดภาษาไทยไม่ได้ พี่แดนก็ต้องพูดเพื่อจะคอยแปลให้ ตอนนั้นน่ะคือหน้าตาของเขาก็เหมือนกับเจือนๆลงไปเหมือนกัน ทีนี้ด้วยความที่ทำยังไงดีอ่ะ แล้วพี่เต้ยก็บอกว่า เออ กูว่ากินต่อเถอะอย่าคิดมากเลย สักพักหนึ่งอะครับไฟมันก็ติดขึ้นมา พอไฟติดกลับมาเปิดเหมือนเดิมครับทุกคนก็เหมือนกับกลับมาเหมือนกับกลับมาอยู่ในสภาพเดิมแต่ ไม่อยากไม่อยากที่จะคุยอะไรกัน ก็เลยพยายามที่จะกินแล้วคราวนี้ครับ พี่แดนก็เลยพูดขึ้นว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นน่ะ กูออกไปดูดบุหรี่ก่อนก็แล้วกัน
อืม
ด้วยความที่มันกดดันนะครับก็เลยเหมือนจะหาอะไรพูดแล้วพี่แดนก็ลุกขึ้นไปเพื่อจะไปดูดบุหรี่ที่หน้าบ้าน
ครับ
แล้วทางเพื่อนของพี่แดนนะครับก็ตามไปด้วย ตอนที่แกกำลังยืนดูดบุหรี่อยู่ที่หน้าบ้านนะครับแกได้ยินเสียงพี่เต้ย ก้มหน้าตัวสั่นแล้วก็พูดว่าเออกูรู้แล้วนะเออกูไม่พูดหรอกนะ กูรู้แล้วกูบอกว่ารู้แล้วไงกูไม่พูดหรอก
อืม ๆ ๆครับ
เหมือนคุยอยู่คนเดียว
เออ
ทีนี้ครับพี่แดนก็เลยเห็นท่าไม่ดีว่าเพื่อนตัวเองเนี่ยน่าจะโดนอะไรแน่ๆเลย พี่แดนก็เลยเหมือนกับทิ้งบุหรี่แล้วเดินเข้ามาแล้วก็พูดว่าเฮ้ย เต้ยมึงไหวไหมวะเนี่ย พี่เต้ยบอกว่ากูไหว แต่ว่า มันไม่ให้กูพูดอ่ะให้กูทำไงวะ อ่าพี่เต้ยก็พูดอย่างนี้ครับพี่แดนก็เอองั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรกินต่อกินต่อกินต่อ แล้วทีเนี้ยครับเจฟก็เดินมาแล้วก็ถามพี่แดน พี่แดนก็อ่าพูดกับเจฟเป็นภาษาของบ้านเขานะครับ แล้วก็อธิบายให้ฟังแล้วเจฟอะครับก็เลยพูดขึ้นมาประโยคหนึ่งพี่แดนก็อธิบายให้กับพี่เต้ยฟังมันจะประมาณว่า
อืม
เขาถามว่ามึงเห็นผีใช่ไหมเต้ย แล้วกูก็เลยบอกว่าใช่มันเห็นผี แล้วเหมือนกับเจฟอะครับบอกว่าโอ้โหมัน Amazing มากมันเป็นพลังงานที่ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้
อืม อืม ๆ
ทางทางบ้านเขาน่ะเขาค่อนข้างสนใจเหมือนกัน แต่พี่เต้ยครับไม่ได้ดีใจหรือว่าหรือว่ามีความรู้สึกอะไรเลยแกกลัวมากกว่า แกก็พยายามที่จะก้มหน้าแล้วก็ตัวสั่นๆนะครับ
อะฮะ
สักพักหนึ่งเนี่ย พี่ออฟที่นั่งก้มหน้าอยู่ก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็พูดว่า ไอ้เต้ย กูอยู่กับมึงมานานนะกูคบกับมึงมานาน กูถามมึงจริงอ่ะ มึงเห็นผีจริงไหม พี่เต้ยก็เลยพยักหน้าให้ พี่ออฟก็พูดต่อว่าถ้าเกิดมึงเห็นผีจริงๆเนี่ย กูถามหน่อย ตอนเนี้ย มึงเห็นแฟนกูไหม พี่เต้ยก็พยักหน้าอีก แล้วพอพี่เต้ยพยักหน้าให้ครับ พี่ออฟก็เลยพูดขึ้นว่าถ้าเกิดมึงเห็นแฟนกูจริงๆเนี่ย
อืม
กูอยากรู้ว่าตอนเนี้ย เขาอยู่ไหน พี่เต้ยก็เลยพยายามที่จะยกมือขึ้นครับแล้วชี้เลยไหล่ของพี่ออฟไปนิดนึง แล้วคราวนี้ครับ พี่ออฟก็เลยว่าเขาอยู่ตรงนี้เหรอ
อืม
อยู่ข้างๆกูนี่เหรอ
ครับ
พี่เต้ยก็พยักหน้าให้ แล้วพี่ออฟก็ร้องไห้ออกมา พอพี่ออฟร้องไห้มาพี่ออฟบอกว่าเขาอยู่ในลักษณะยังไง พี่เต้ยก็เลยว่า ให้กูพูดได้ไหม
เออ
พี่ออฟก็บอกมึงไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำอะไรมึงหรอกถ้าเกิดมึงเห็นจริงๆบอกกูได้ไหมว่าตอนเนี้ย ก้อยทำอะไรอยู่ พี่เต้ยก็เลยพูดขึ้นว่า เขากำลังโอบกอดมึงจากด้านหลัง แล้วเอาหน้ามาซุกระหว่างไหล่ของมึง แล้วคราวนี้ครับเหมือนพี่ออมครับร้องไห้แล้วก็เอามือครับไปแตะอยู่ที่ไหล่ตัวเอง
อา
แล้วก็พูดว่าถ้าเกิดเขาอยู่ตรงนี้จริงๆกูขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมเขาจะรับรู้ไหม พี่เต้ยก็พยักหน้าให้ พี่ออฟก็เลยพูดขึ้นว่า ถ้าเกิดว่าก้อยอยู่ตรงนี้จริงๆพี่อยากบอกกับก้อยนะว่า พี่รักก้อยมากๆคือก้อยไปไม่ได้ลาพี่เลย แล้วพี่ก็รู้ว่าก้อยคงไม่อยากจะจากพี่ไปแบบนี้ พี่อยากจะบอกก้อยว่า พี่รักก้อยมากๆไม่ว่าก้อยจะไม่อยู่กับพี่แล้ว พี่ก็ยังจะรักก้อยเหมือนเดิม แล้วจะเก็บความรู้สึกเก็บความทรงจำดีๆเอาไว้ มีหลายๆสิ่งหลายอย่าง ที่เรายังไม่ได้ไปทำร่วมกัน ที่ก้อยบอกกับพี่ว่า ก้อยอยากร้องเพลงเพลงหนึ่งที่พี่เป็นคนแต่งเองถึงว่าพี่จะเป็นคนที่แต่งเพลงไม่เป็น
อืมครับ
สิ่งนั้นน่ะเรายังไม่ได้ทำร่วมกันเลย แต่พี่ไม่เสียดายเลยนะ เพราะทุกๆวันเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
อะฮะ
อยากให้ก้อยไม่ต้องเป็นห่วงพี่ พี่จะเก็บเรื่องราวดีๆความรู้สึกดีๆทุกอย่างไว้ในใจ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับบอกให้แฟนตัวเองเนี่ยไปสู่ภพภูมิที่ดีครับ
อะฮะ
แล้วทีเนี้ย พี่เต้ยครับก็เลยยิ้มออกมาแล้วก็พูดว่า กูว่า แฟนมึงเขารับรู้นะเว้ย แล้วพี่ออฟอะครับก้มหน้าร้องไห้แบบสะอึกเลย แล้วจู่ๆอะครับเจฟอะครับก็มือตกปุ๊บแล้วก็แก้วก็ร่วงเพ้งลง แล้วเจฟอะครับก็นั่งก้มหน้าแล้วตัวสั่น ทุกคนที่เห็นนะครับก็เหมือนกับตกใจพี่ออฟก็เงยหน้าขึ้นมา ทีนี้ครับเจฟไปค่อยเงยหน้าขึ้นมาแล้วมองหน้า ไปที่หน้าของพี่ออฟ และน้ำตาของเจฟอะครับก็ไหลออกมา แล้วจู่ๆครับ เจฟก็เจฟอะครับก็ร้องมาประโยคนึงว่า ก็มันบ่ทันเศร้าหา เจ้ากายใจ ร้ายหลาย
ครับอือฮึ
ซึ่งเจฟอะครับ พูดภาษาไทยไม่ได้ แต่สิ่งที่ทุกคนงงก็คือจู่ๆเจฟอะครับร้องเพลงที่เป็นเพลง เพลงอีสานได้
อืมๆ
ทีนี้ครับมันเป็นเพลงเดียวกันที่เป็นเพลงของแฟนของพี่ออฟเนี่ยชอบร้อง
ครับ
ตอนนั้นพี่ออฟหันหน้าไปมองเจฟครับแล้วยิ้มให้ แล้วจู่ๆครับเจฟเนี่ย ก็ก้มหน้าแล้วฟูบลงกับโต๊ะ
อืมๆ
แล้วก็เหมือนหมดสติไปครับ พี่แดนเนี่ยเข้าไปจับ แล้วเหมือนเขย่าเขย่าแล้วบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยก็พูดในภาษาของเขาครับ
ครับ
แต่ด้วยความที่เจฟอะครับไม่รู้สึกตัวเลย พี่แดนด้วยความที่เป็นห่วงเพื่อนครับก็เลยเหมือนกับบอกให้พี่เต้ยเนี่ยช่วยพาพยุงไปที่รถแล้วพี่แดนนะครับจะพาไปดูอาการที่โรงพยาบาล ก็พาอ่าพี่เจฟครับออกไป ทีนี้ก็เหลือแค่สองคนที่นั่งอยู่ด้วยกัน
อะฮะ
พี่ออฟก็เลยพูดขึ้นว่าเฮ้ย เมื่อกี้เนี่ย ก้อยใช่ไหม แล้วคนนี้พี่เต้ยก็บอกว่าถ้าเกิดกูพูดมึงจะเชื่อไหมล่ะ ใช่เมื่อกี้เนี่ย ก้อย เมื่อกี้ก้อยเข้าสิงเพื่อนในแดน พี่เต้ยว่าไม่ใช่สิ่งที่กูเห็นคือก้อยอะไปยืนข้างๆไปยืนข้างๆเพื่อนของไอ้แดน แล้วเหมือนกับ ก้อยก็พูด ก็ร้องออกมาแต่มันไม่ได้ยินเสียงของก้อยแต่เสียงนั้นมันดันออกจากปากของเจฟเอง
อืมๆ
แค่นั้นนะครับ พี่ออฟก็เข้าใจ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับพี่ออฟก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะ ขอให้เราไปสู่ภพภูมิที่ดี พี่ก็จะ พี่ก็จะตั้งใจทำงาน แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ แต่ไม่ต้องห่วง พี่สัญญา
ครับ
ว่าจะเก็บความทรงจำดีๆเนี่ยไว้ตลอดเลย จนอ่ากินวันนั้นนะครับ ก็จบไป แล้วพอสัปดาห์หนึ่งเนี่ย พี่ออฟอะครับ ก็โทรมาหาพี่เต้ยบอกว่าให้ชวนไปทำบุญ ก็ไปทำบุญด้วยกันครับ พอทำบุญด้วยกันเสร็จเนี่ย พี่ออฟก็เลยอ่าถวายสังฆทานแล้วก็กรวดน้ำให้กับแฟนของตัวเอง แล้วก็ยังบอกอีกว่าจะเก็บความทรงจำดีๆเนี่ยเอาไว้ตลอด แล้วก็อยากให้ พี่ก้อยเนี่ยไปสู่ภพภูมิที่ดี
ครับ
เรื่องราวมันก็ประมาณนี้ครับพี่
อืมครับ นอกจากเรื่องราวจะน่ากลัวนะฮะเรื่องนี้แล้วก็ต้องขอชมอย่างหนึ่งร้องเพลงเพราะมากครับคุณกิฟต์ <laughs> โอเคนะฮะเพลงเนี้ยถ้าเกิดแปลเป็นไทยก็
ขอบคุณมากเลย
ถ้ายังไม่ยังอะไรนะขอขอขอแบบแปลเป็นไทยหน่อยไหมคุณกิฟต์มันจะแปลว่าอะไรนะ
อ๋อถ้าเกิดแปลเป็นไทยมันก็จะประมาณว่า
ถ้ายังไม่เศร้ารักใช่ไหมก็คือยังไม่ทันหยุดรัก
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็ก็ก็เพราะก็เพราะว่ามันอ่ะ ยังไม่หยุดรัก
อืม เออเดี๋ยวขอแปลใหม่นะฮะทั้ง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 ท่วงเลยทั้งท่วงทำนองเนี่ยถ้ายังอะไรนะ ก็ยังไม่ทันหยุดรัก เจ้าก็อย่าใจร้ายเลยใช่ไหมฮะ
อ่าเธอเธอก็อย่าใจร้ายได้ไหม
อ๋อเหมือนกับคนที่ยังแบบยังไม่ทันหยุดรักเลยอ่ะเออฮะก็
อะไรนะ
ขอเวลาสักหน่อยนึงให้ฉันเนี่ยได้ทำใจหน่อยนึงนะอย่าเพิ่งใจร้ายกับฉันเลยอะไรเงี้ย
ครับใช่ใช่
อ๋ออาจจะเป็นความรู้สึกของพี่ออฟแต่คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพลงที่ทั้งสองคนเนี่ยชื่นชอบ ซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอออ่ะโอเคนะครับก็เป็นเรื่องราวของคุณออฟที่จะต้องเสียแฟนที่ตัวเองเนี่ยรักมากไปคนหนึ่งเนาะจากอุบัติเหตุในครั้งนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
หลังจากนั้นมาเนี่ยคุณก๊อฟอ่าคุณออฟก็เหมือนกับเก็บตัวเนาะเหมือนกับเป็นความรู้สึกที่ซึมเศร้าในความเสียใจของตัวเองจนเหมือนกับอ่าคุณเต้ยเนี่ยก็พยายามมาชวนนู่นชวนนี่แหละแล้วคุณเต้ยเนี่ยเหมือนกับมีสัมผัสพิเศษในการมองเห็น
ใช่ครับ
อ่าสิ่งที่ลี้ลับได้แล้วกันอ่าแล้วก็เหมือนกับเห็นคุณ
ครับ
คุณก้อยเนาะแล้วก็เอามาอธิบายกับ
ครับ
ตัวของคุณออฟเนี่ยให้ฟังว่าเห็นคุณก้อยเนี่ยในลักษณะนู้นลักษณะนี้อธิบายให้ฟังไปจนคุณออฟเนี่ยลองถามกับคุณเต้ยว่าเห็นแฟนของเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยคุณเต้ยก็ชี้ไปว่าอยู่ตรงแถวๆข้างๆตัวของ คุณออฟแก
ใช่ครับ
อืมอืมก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเนาะก็ อ่าเป็นเรื่องราวที่ผ่านมานานเลยครับเรื่องนี้
น่าจะปีน่าจะไม่ไม่เกินสามปีครับพี่ประมาณปีสองปีประมาณนี้แหละครับ
อืม ครับปัจจุบันนี้คุณออฟทำใจได้หรือยังฮะหรือว่ายังคงมีอาการเสียใจอยู่
ปีหน่อยๆปัจจุบันพี่อ๊อฟก็
ได้เจอไหมอ่าฮะ
โอ้ตอนน่าจะน่าจะได้ยังได้คุยกันกับแต่ไม่ได้คุยกับพี่ออฟนะครับเป็นคุยกับพี่เต้ย
อืม อ๋อไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
ครับพี่เต้ยเป็นคนที่ฝากเรื่องมาครับคือแกเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อ๋อ เออเออไม่ทราบเหมือนกันว่าตอนนี้คุณออฟจะทำใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้หรือยังเนาะ
ใช่ครับ น่าจะดีขึ้นเยอะแล้วล่ะครับผมว่า
ดีขึ้นเยอะเลยอ่าอ่าอ่าเออไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าทั้งสองคนเนี่ยมี plan จะแต่งงานกันหรือยัง
อืมอันนี้ไม่แน่ใจเลยครับแต่คือ
อืม
ก็คือ อ่าพี่ออฟเนี่ยทำงานโรงงาน
อืม
แต่แฟนของพี่ออฟอะครับคือเป็นนักร้องกลางคืน
อืมอืม
ก็เหมือนกับไปร้องเพลงตามร้านนะครับเรื่อยๆแต่ว่าก็ทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่อยู่กินด้วยกันนะครับ
อืม อืมอืมอืมกัน
อยู่กินด้วยกันอยู่ห้องเดียวกันอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ ก็มีความผูกพันขึ้นมาเนาะอยู่ด้วยกันอ่ะ
ใช่ครับ
โอเคฟังแล้วก็เศร้ามากๆฮะเรื่องนี้เพราะว่ามันมีการต้องเสียคนที่เรารักไปไม่ว่าจะเป็นเสียอะไรก็แล้วแต่นะฮะเสียคนที่เรารักเป็นแฟนเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าเป็นลูกหรือว่าเป็นใครก็แล้วแต่ที่เราเนี่ยรู้สึกผูกพันกับคนคนนั้นนะผมว่าก็ต้องมีความเสียอกเสียใจแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นสิ่งที่เราทั้งสองคนเนี่ยเคย ร่วมทำกันมาเคยฟังด้วยกันมาอย่างเป็นเพลงเพลงเนี้ยอ่ะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อว่าเพลงอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันเออมันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยนึกถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นอย่างเช่นอ่ะถ้าเกิดสมมติเราเรามีแฟนอย่างเงี้ยสักคนหนึ่งเราเคยไปที่นู่นมาเคยไปที่นี่มาแล้วก็ถึงวันวันหนึ่งเราจะต้องเสียไปเนี่ยบางทีสถานที่ที่เคยไปแล้วมันมีความสุขเนี่ยแล้วถ้าเกิดจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่า
อืม
มันอาจจะแบบไม่สนุกเหมือนเดิมแล้วอะมันอาจจะแบบเป็นภาพความทรงจำเก่าๆมันอาจจะซ้อนขึ้นมาก็ได้อือฮะ
ครับ